ฉีดวัคซีน ไปฉีดมาแล้ว เป็นแอสตรานะคะ ก็มีอาการแบบหนาวสั่น สั่นแบบสั่นเลยนะ ตัวสั่นแบบเย็นหนาวแบบหนาวมากอะไรเงี้ยเหล้าบ๊วยคิดว่าน่าจะระเบิดไปแล้วมั้งคะที่หอ แม่เจนิสเขาบอกมาว่าเวลาเราดองเหล้าบ๊วยอะเราต้องเปิดให้แบบอากาศมันได้แบบถ่ายเทอะไรอย่างงี้ด้วยนะ
เป็นโสดมาก็ตั้งนานแล้ว ไม่มีอะไรก็แค่อยากแอล Oh baby อย่าเข้ามาทักฉันต้องทำตัวยังไง E I E I E I
เออว่าจะเล่าให้ทุกคนฟังเรื่องแบบฉีดวัคซีน คือหนูอะจองฉีดวัคซีนไปใช่ไหมคะ แล้วก็ได้ไปฉีดมาแล้วเมื่อแบบไม่กี่วันก่อนแล้วก็นานอยู่นะ ไปฉีดมาแล้วเป็นแอสตรานะคะ แล้วถามว่าแบบมีอาการไหมจริงๆแล้วพอฉีดเสร็จอะมันไม่มีอะไรเลยนะ ไม่มีจนหนูตกใจอะแบบนั่งอะไรก็ไม่มีแบบชิลแบบชิลมากอะไรเงี้ย จนกระทั่งตกดึก <laughs> ผ่านไปสิบชั่วโมงพอดีเป๊ะนะคะ ก็มีอาการแบบหนาวสั่น สั่นแบบสั่นเลยนะ ตัวสั่นแบบเย็นหนาวแบบหนาวมากอะไรเงี้ย แต่ว่าไม่มีไข้นะ มีแค่แบบหนาวสั่น ไม่เจ็บ ไม่เจ็บ ไม่เจ็บเลยค่ะ มันฉีด คือคุณหมอเขาแบบ พี่เขาแบบมือเบาด้วยแหละ มันก็ไม่มีอะไรอ่ะ มันก็ ก็ถือว่าปกติ เพราะว่าก็กินพาราไป แล้วก็ไม่มีไข้ แล้วก็มีแค่แบบหนาวๆสั่นอะไรเงี้ย รีวิวชา บี เอ็น เค หนูพูดได้ไหมพี่จี้ <laughs> หนูอยากให้แบบ member ได้ของฟรีมากเลยค่ะ จากแบบ บี เอ็น เค เนี่ย ดิฉันเป็น member นะคะ ดิฉันต้องซื้อกูสนะคะ ของตัวเอง หนูก็อยากได้ชา บี เอ็น เค บ้าง <laughs> แบบ <laughs> หนูก็อยากได้บ้างอะ เข้าใจไหม แต่แบบทำไมหนูถึงต้องมาซื้อของหน้าตาตัวเองงง หนูก็เลยไม่ได้ซื้อชานะคะ ทำเองก็ได้ ซื้ออันอื่นก็ได้ จริง หนูแบบ จริงๆ หนูก็พูดไปแล้วแหละว่าแบบหนูพูดได้ไหมพี่จี้ แต่หนูก็พูดออกไปแล้ว เขาจะว่าหนูไหม คนอื่นคนไหน คนอื่นคนไหน ซื้อ <laughs> member ซื้อ แต่อย่าไปถล่มเขานะคะ อย่าไปถล่ม Official นะคะ เขาไม่ได้ผิดอะไรนะ เออ คือจริงๆแล้วอ่ะ ส่วนใหญ่คือมันไม่เชิง member หรอก แต่แบบจริงๆแล้วแบบผู้ปกครองอะไรเงี้ยก็ฝากซื้อกันแบบ อุ๊ย แบบอาม่าอยากได้อะไรเงี้ย ซื้อหน่อยอะไรเงี้ย มันก็ไม่มีนะ <laughs> หนูไม่รู้ว่าแบบแก๊งนั้นคือเขาส่งมาให้แบบให้รีวิวหรือเปล่าอะไรเงี้ย แต่ว่าหนูเห็นว่าแบบเขามีเปิดให้แบบ <laughs> ปกติเขาก็จะเปิดให้แบบ เอ้ย member ซื้ออะไรอย่างเงี้ย member ก็จะแบบซื้อกัน แต่ก็แบบไม่ได้คิดอะไรมากนะ ก็ซื้ออยากได้ก็ซื้ออะไรเงี้ย แต่ใดๆคือหนูอ่ะ อันเนี้ยถ้าเกิดว่าเป็นของ ซี จี เอ็ม อย่างเช่นเทียนหอมเนี่ย เออ อันเนี้ยหนูยอมซื้อ แต่หนูก็ยังไม่ได้ซื้อ เพราะว่าหนูซื้อไม่เป็นนะคะ เขาแบบปกติเขาจะมีเปิดโพสต์ถามว่าแบบมีใครอยากได้ไหมแบบเออ ให้ member ซื้ออะไรเงี้ย แต่ว่าของ ซี จี เอ็ม มันไม่มีไง ลุงนี้หนูแบบฝากพี่ฟอดีกว่า พี่ฟอฝากซื้อหน่อยอะไร เดี๋ยวโอนให้ รอรีวิวอะไรหนูไม่ได้มี หนูไม่มี โอ้ยถูกจ้างเหรอ อยากถูกจ้างบ้างค่ะ Official เดี๋ยวแบบขึ้นป้ายหน้าคอนโดให้เลยว่าแบบชา บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท อะไรอย่างเงี้ย อ้าวเขามีพรี โอ้หนูไม่รู้อ่ะว่าแบบมี เออพี่ลีนะ คือหนูอะสายช็อปนะ แต่หนูอะ หนูไม่อยากแบบ หนูไม่อยากซื้อของหน้าตัวเองเลยอะ <laughs> แต่จริงๆมันก็ดีนะ มันไม่ได้แย่นะ แต่แบบพอจะซื้อเราก็ต้องคิดอีกว่าแบบจำเป็นจริงๆเหรอวะ <laughs> แต่ถ้าเกิดเราคิดว่าแบบสนับสนุนเกษตรกรอะ เราก็จะไม่คิดหนัก เราก็จะซื้อได้ เราก็จ่ายแบบ เอ้ย ไม่ต้องคิดแบบ เอ้ย ได้เราสนับสนุนเกษตรกรอะไรเงี้ย แต่พอมาคิดว่าแบบมันเป็นหน้าเราอย่างเงี้ย แล้วก็ <sighs> จะดีจริงๆเหรอนะอย่างเงี้ย คือมันแบบ โอ้ ทุกคนต้องเข้าใจว่าหนูตื่นขึ้นมาหนูก็แบบเจอหน้าตัวเองแล้วอะ แบบ นี่คือฉัน หนูแบบเปิดกล้องเซลฟี่ก็ได้แบบรูปตัวเองมาแล้ว เพราะงั้นหนูแบบไม่มีความจำเป็น ถึงแม้รูปของเซตนั้นมันจะแบบน่ารักสุดๆไปเลยก็เหอะ หนูรู้สึกว่าเซตนั้นหนูน่ารักมาก หนูหลงตัวเองไหม <laughs> หนูรู้สึกว่าหนูหลงตัวเองค่ะ สำหรับหนูเซตนั้นมันแบบน่ารักมาก เออ อะไรอย่างเงี้ย หนูก็เลยคิดอยู่แบบลังเล ลังเล ลังเลจนแบบไม่ซื้อแล้ว ลังเลนานเกินไปนะคะ คือจริงๆหนูอ่ะก็แบบ อุ้ย หนู หนูได้แบบหน้า member คนไหนหนูก็เก็บนะคะ อย่างเช่นตอนที่แบบ High Tension น่ะ หนูเก็บ photo set member ครบทุกคนเลยนะ เก็บครบทุกคนจริงๆอ่ะ ตอนนั้นแบบยังไม่มีรุ่นสามใช่ไหม หนูก็เลยเก็บทั้งรุ่นหนึ่งรุ่นสองครบทุกคนเลย เพราะว่าแฟนคลับเป่ายิงฉุบแพ้ member เยอะเกินไปนะ <laughs> member ก็เลยมีรูปเหลือเยอะมาก หนูก็เลยแบบขอเก็บได้ไหมฮะ เฮ้ยมันเป็นไปได้ ถ้าเกิดเราเปิดมาเราเจอหน้าตัวเอง แล้วแบบเวลา member มาแบบ เวลาเขาแบบเอามาให้เราแกะ เอ้ย ช่วยแกะหน่อยนะ อะไรเงี้ย หนูก็จะแบบแกะใช่ไหม แล้วเวลาแบบเจอหน้า member คนไหน หนูก็จะแบบต้องรีบวิ่งเอาไปให้ member คนนั้นแบบ เธอฉันแกะได้เธอแล้ว ฉันแกะได้เธอ อะไรอย่างเงี้ย เออ หนูก็ไม่เข้าใจว่าหนูตื่นเต้นทำไม เพราะว่าถ้าเกิดแบบมี member คนอื่นแกะได้หน้าหนู หนูก็คงจะ อ๋อเหรอ อะไรอย่างเงี้ยเหมือนกัน ให้ member คนนั้นเซ็นรูป สงสารเขาน่ะ ใช้แรงงานเขา <laughs> จริงเหรอ ตลกอ่ะ พี่เป้อยากได้ของหน้าตัวเองเหรอพี่เป้ สุดยอด เออแต่หนูชอบเก็บของพี่เป้นะ เอาจริง หนูมีโมบายพี่เป้ตอนแบบซิงเกิลแรกด้วยนะ ตอนนั้นแบบนั่งดูแล้วก็ คนเนี้ย อนาคต popular แน่ หนูก็เลยเก็บเอาไว้ หนูก็เลยไม่ขายนะฮะ เพราะงั้นถ้าเกิดหนูแก๊สไปนะฮะ แล้วแบบมีใครจะมาซื้อโมบายต่อนะฮะ บอกเลยว่าผมไม่ขายนะฮะ หนูมีนะฮะ พี่เป้โมบายเงี้ย เออ เก็บไว้ ใช่ เอาไว้แบบคิดว่าราคามันต้องพุ่งแน่ เหล้าบ๊วยคิดว่าน่าจะระเบิดไปแล้วมั้งคะที่หอ เพราะไม่ได้เปิดเลยอะ ไม่ได้เปิดเลยจริงๆ แม่เจนิสเขาบอกมาว่าเวลาเราดองเหล้าบ๊วยอะเราต้องเปิดให้แบบอากาศมันได้แบบถ่ายเทอะไรอย่างงี้ด้วยนะ ซึ่งหนูอะไม่ได้เปิดเลยค่ะ แล้วแม่เจนิสก็คือแบบตื่นเต้นแบบตื่นเต้นจนแบบ มิวสิคไปบอกเขาเร็วว่าแบบเราต้องเข้าไปเอาเหล้าบ๊วย <laughs> อะไรอย่างเงี้ย หนูก็ยังไม่ได้ไปเอานะคะ จนตอนนี้หนูคิดว่ามันน่าจะระเบิดไปแล้วจริงๆแหละ มีใครอยู่ที่หอบ้าง ลาไม่ขึ้น ผมแบบมันไม่ เหล้าบ๊วยมันก็ต้องดอง ลาไม่ขึ้น แต่แบบคิดกลัวแค่ว่า มันจะระเบิดเฉยๆเนี่ยแหละดองเอาไว้กี่วันแล้ว มันก็หลายเดือนแล้วนะฮะ ประมาณสองสามเดือนเหรอ สองเดือนเหรอ สามเดือน ใช่ หนูว่ามันระเบิดแน่เลยอะ คือจริงๆเขาก็ให้อนุญาตแบบเอากลับเข้าไปเอาของที่หอได้ตามวันที่เขากำหนดนะ แต่มันก็เลยมาแล้วอะ เริ่มกังวลแล้วตอนแรกหนูไม่กังวล ตอนนี้หนูกังวลแล้ว หนูว่าแบบไม่รอดแน่ๆ อ้าวไม่ระเบิดแปลว่าได้ แปลว่าได้อยู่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  ได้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  อ้าวเหรอ งั้นเดี๋ยวค่อยกลับไป เดี๋ยวค่อยกลับไป เอาให้ค่อยกลับไปตอนที่ตอนที่เขาให้กลับนะฮะ อ้าวพี่โนโนยังไม่กลับเหรอ จริงๆน่าจะกลับแล้วเปล่า
อ๋อ มิวสิกเหรอ อ่าเหล้าบ๊วยที่ดองไว้ น้องก็กลับไปแล้วนะคะ ถ้าจำไม่ผิดเหมือนจะมาเอาไปแล้ว
ไม่ใช่ น้องดีเดี๋ยวไปแล้วนะบ๊ายบายเขาหน่อย บ๊ายบายหน่อยน้องดีบอกบ๊ายบาย บ๊ายบายไหม น้องดี ไม่ได้หลับค่ะแต่น้องก็ง่วงพอๆกันกับหนูเลย เนาะจริงของจริงไม่นิ่งขนาดนี้นะ ไปแล้วหนูดีเราบ๊ายบาย บ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับบ๊ายบาย บ๊ายบายครับ หนูดีง่วงพี่ก็ง่วง ให้เจอเบอร์ชูชู กูบุ้ย ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย ดูมองหน้า เดี๋ยวก่อนน้องมองหน้า โอเคโอเคไปแล้วไปแล้ว น้องมองหน้าแล้ว
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ วี อาร์ และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am forty-eight Application
ขอเพียงได้อยู่กับเธอในฝัน Red stop แค่ได้เห็นหน้าก็อยากจะ play more baby boy อยากจะเข้าไปฮุกอีกสักชุดไม่อยากจะรอแค่อยากจะบอกว่าฉันก็คงไม่ยอมให้ใครมาแย่งเธอไปแน่นอน E I R E I E I.